ครับอ่อมขี้เหล็กแล้วครับ เสร็จแล้ว โอ้กลิ่นหอมครับแต่แซ่บครับ
ตักมาหมู เขาจะตัว
อ่อมขี้เหล็กใส่หนังเค็มครับ
แซ่บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วครับกับครัวอีสาน วันนี้แม่ก็จะมาทำเมนูอ่อมขี้เหล็กนะครับ
นี่ก็ขี้เหล็ก
ครับเราขี้เหล็กเราก็ต้มแล้วก็ เทน้ำออกสองน้ำนะครับ เพื่อลดความขมครับ
หนังเค็ม
หนังเค็มสำหรับใครที่ไม่รู้ครับ หนังเค็มก็คือหนังวัวหนังควาย แล้วก็เอาไปหมักเกลือแล้วก็ไปตากแห้งครับ
ตะไคร้
ครับ
ข้าว
ข้าวเบื่อครับข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวที่เราเอาไปแช่น้ำ ไว้สักพักหนึ่งครับชั่วโมงสองชั่วโมงครับ
ปลาร้า ผงชูรส หอมแดง ผักคะ
ชะอมครับผักครับ
พริก
ดูขั้นตอนวิธีการทำเลยครับ
เอาพริกมาโขลกก่อนให้มันละเอียด
โขลกให้ละเอียดนิดนึงครับ
เอาละเอียดแล้วก็เอาข้าว
ข้าวเบื่อหรือข้าว เหนียวนะครับ แล้วก็ไปแช่น้ำ
โขลกเข้ากันให้มันละเอียด
แล้วก็เอาน้ำใส่ครับ
แล้วก็ขี้เหล็กมา ขี้เหล็กมาโขลก ให้มันละเอียด
ก็โขลกขี้เหล็กให้ละเอียดนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับถ้าใครชอบไม่ละเอียดมากก็ไม่ต้องโขลกเยอะมากครับ
เสร็จแล้วก็ตักออก คนให้มันเข้ากัน
ถ้าใครไม่ชอบขมมากก็ต้มสัก3น้ำนะครับรินน้ำออก ก็แล้วแต่ชอบนะครับ
น้ำก็ยังน้อยอยู่ หม้อตั้งไฟ เทลงหม้อเลย เอาให้มันเดือดก่อน ปิดก่อน
ก็รอให้มันเดือดสักพักนะครับ
เอาเครื่องปรุงลงมา
เมื่อเดือดแล้วเราก็เอามาปรุงเครื่องปรุงกันเลยครับ
ใส่หนังเค็มลงไป
ใส่หนังเค็มลงไปครับ
ตะไคร้
ก็ตามด้วยตะไคร้
ปลาร้า หอมแดง
ครับหอมแดงครับ ชูรส
ผงชูรสคนเข้ากัน
เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วครับ หอมแล้วหอมแล้ว จะแซ่บ ต้องต้มไว้สักพักครับ เพราะหนังเค็มมันจะมีความเหนียวครับ
สุกแล้วก็ใส่ผักคะ
ใส่ชะอมครับ เราต้องคนบ่อยๆนะครับ เพราะว่า
น้ำปลา
ข้าวมันจะติดก้นหม้อครับ ข้าวเบื่อที่เราใส่นะครับ
สุกแล้วชิมก่อน
แล้วก็ชิม อร่อยไหมแม่
แซ่บอหลีเลย
อร่อยไหมแม่
แซ่บ
แม่บอกแซ่บครับ
เสร็จแล้ว
อร่อยครับแม่บอกอร่อยแซ่บหลายครับ หอมหอม หน้าตาน่าประทานครับ แต่แซ่บครับ ครับอ่อมขี้เหล็กแล้วครับเสร็จแล้ว โอ้กลิ่นหอมครับแต่แซ่บครับ
ตักมาหมู เข้าสักตัว
อ่อมขี้เหล็กใส่หนังเค็มครับ
แซ่บ
จะให้พ่อลองชิมครับ
มา กินข้าว
ว่าสิแซ่บส่ำใดครับ
แรงมันเอา ไม่อาบน้ำยาก อ้อมขี้เหล็ก อ้อมใส่มึงใส่หนังเค็ม ลองมึงดูเค็มมึง
อ่อมขี้เหล็กใส่หนังเค็มครับ เมนูอีสานครับ บ้านเฮา
ลองชิมมึงดูบุนี่
กับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเขานี่แหละข้าวเหนียวบ้านเรา ข้าวก็อ่อนครับ นี่เผาปลามันนี่อ่อมขี้เหล็ก
เป็นไงพ่อ
แซ่บ
โอ้โอ้ แซ่บแซ่บ พ่อบอกอร่อยมากครับ โอ้ย
อาหารอีสานเขา
แซ่บอีหลีครับ อ่อมขี้เหล็กครับ ใส่หนังเค็มก็สุดยอดแล้วครับ
หนังเค็มหนังโคเขาเนี่ย โอ้หอมจังเลย
สดร้อนๆครับ โอ้ แซ่บหลายครับ
พอดีบ่คมปานใด พอดีกิน
ก็แล้วแต่ชอบนะครับใครชอบขมมากขมน้อย แต่ผมชอบขมๆนิดๆครับ
ครับดีครับเลย
ครับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
กับอ่อมขี้เหล็กครับ
ลองเฮ็ดกินเบิ่ง อาหารอีสานเฮานี่แหละ
ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เบิ่ง แซ่บ
ครับ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ
โอ้
โอ้สุดยอดครับอ่อมขี้เหล็ก